สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้าตัว Kelme สองจุดศูนย์ Master Limited Edition นะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้า Pre-order นะครับ รอของ สิบถึงสิบห้า วัน ตัว Limited ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องสไลด์เป็นกล่องแข่งแบบนี้เลยนะครับ ด้านในก็จะใส่รองเท้าและบุนุ่มด้วยโฟมหลวมแบบนี้เลยนะครับ ดูพรีเมียมมากๆครับ ตัวนี้เทคโนโลยีของเขาจะจัดเต็มมากๆนะครับ upper ตัวนี้นะครับเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ มีทั้งแถบปั่นจุดสัมผัสบอล ลิ้นรองเท้าจะเป็นผ้านิดนะครับ ชุดพื้นชุดปุ่มเป็น เอ็ม จี นะครับ เหมาะสำหรับหญ้าเทียมหญ้าจริงได้ สีม่วงตัวนี้เป็นสี Limited นะครับ ตัวนี้จริงๆเขามีอยู่ ห้า สีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ออกมา Limited ช่วงตรุษจีนนะครับ ของแถมในชุดนะครับก็จะมีถุงผ้ากันกัดส้น ถุงเท้ากันลื่นและสนับแข้งนะครับ ตัวนี้ของจริงสวยมากๆนะครับผม ใส่ลงสนามในโดดเด่นแน่นอนครับ ของแถมก็จุกๆกันไปเลยนะครับตัวนี้ ท่านใดอยากหล่อเท่ไม่ซ้ำใครนะครับ สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ไซส์ตัวนี้ค่อนข้างเหลือน้อยแล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ วันนี้ขอตัวเอารองเท้าคู่นี้ไปส่งให้เจ้าของก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับอ้อลืมบอกไปเลยนอกจากตัวนี้นะครับ ตัวอื่น หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ ก็ยังสั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะครับ